พร้อม ณ บัดนาว วันนี้เราจะมาตำถั่วกันนะจ๊ะ จะหลายวันแล้วแต่ไม่มีเวลาสักที วันนี้มีโอกาสแล้ว มาตามชมกันได้เลยจ้า พริกกระเทียมลงครก ถั่วลงครก ต้องใช้เวลาตำนานหน่อยนะถั่วเนี่ยกว่ามันจะละเอียด ไม่เหมือนส้มตำต้องตำแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้ว ถั่วมันต้องใช้เวลา มันเขือเทศลงครก มะนาวพร้อมกันเลย แผนกของเปรี้ยว เสร็จแล้วขาดไม่ได้คือ ของอร่อย พอประมาณ เยี่ยม ยั่วยั่ว ยั่วแล้วเดี๋ยวก็ซิมเบิง ยั่วต่อ ชิมก่อนเด้อ ชิม เยี่ยม นี่อร่อยอีตรงโคกกระแทกกัน สากกระแทกโคกเลย ลงจาน ขูดโคกนี่อร่อย ทำเองกินเองนักเลงพอ เรียบร้อยแล้ว น่ากินไหม เหลืองแดงมะเขือเทศ นี่ ไปจัดกันเลยจ้ะ นี่มีข้าวเหนียวอีกแล้ว กินข้าวเหนียวทุกวันเลย ถั่วถั่ว ผัดโสมโสม สามกษัตริย์ ไก่ไข่ เนื้อ อร่อย จ้าแซ่บๆนำกันมาแน่ ตำบักถั่ว ไก่ย่าง คำตาสวด เยี่ยม ผัดโสมกินกับข้าวเหนียว ก็เหมือนผัดผักบุ้งนั่นแหละ โหระพา แนบเลย ตำถั่วอาหาร คำตาสวดเต็มปากเต็มคำ จะได้เวลากินข้าวอีกแล้ว กินทั้งวันเลยนะ ยุงก็เยอะฝนตก ตำถั่ว ไก่ย่างไก่แดง ยังไม่ได้ทอดปลาเลยไม่เอามากิน มีไก่แดง มีไก่แดงไปก่อน ผัดโสม หอมกลิ่นกระทะใหม่ เหมือนผักบุ้งไฟแดง จวด แต่ไม่มีไฟมันจะกลิ่นกระทะ เหมือนผัด ราดหน้า กินราดหน้ากินกระทะไหม้ กินส้มตำข้าวเหนียวมันต้องใช้มือ ใช้ช้อนไม่อร่อยมันบดแซ่บ อร่อยจนข้าวติดมือเนี่ยกว่าจะได้กินคำข้าว เนี่ยข้าวติดมือ เนื้อย่างอะ เนื้อโคขุนเสียบไม้ อาจจะเป็นเศษวัว เศษของเนื้อวัวมาเสียบไม้ขายกัน ติดมัน เอามันแทรกเข้ามา ก้อนมันอะ เหมือนที่ย่างหมูเอา มันหมูเสียบกับแบบ มันเสร็จแล้วไขมัน ละลายเพดานเนี่ย มันเกิน ตำบักถั่ว ฝนตกมาครั้งเดียวเอาไม่ตกอีกเลย ร้อนนะอุ๊ยอีกแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงคำนี้นะคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่นะ